ครับสวัสดีตอนสายๆครับ FC พี่น้องอันเป็นที่รักยิ่งครับ วันนี้ก็สายแล้วนะครับ ปกติผมจะออกมาตอนเช้าๆแบบนี้นะครับแต่พอดีเมื่อเช้าไปนาก็เลยไม่มีเวลา ทุกเช้าผมจะมาตรวจสอบนะครับสุขภาพของกระต่ายนะครับ เมื่อคืนฝนตกนะครับฝนตกก็ จัดว่า ตก นานพอสมควรนะครับจริงๆเราไม่น่าจะปล่อยไว้แบบนี้นะครับเพราะว่า พื้นมันจะแฉะนะครับ <coughs> ก็ตอนเช้านี้วันนี้แดดจัดตอนนี้นะครับ กระต่ายก็จะ หลบแดดนะครับเขาไม่ชอบแสงแดด มาอยู่ตรงนี้นะครับตรงที่ร่มๆตรงนี้พื้นก็จะ ชุ่มๆนะครับไม่ถือว่าเปียกไม่ถือว่าแฉะมากนะครับชุ่มๆก็ คือกรงเราไม่พอนะครับเราก็ให้อยู่แบบนี้ไปก่อนนะครับก็กำลังเร่งทำกรงอยู่นะครับ อันนี้เป็นนิวซีแลนด์ White นะครับเป็นลูกดำภูพานนะครับ พ่อดำภูพานแม่นิวซีแลนด์ White ทุกๆเช้าผมจะมาตรวจ สุขภาพนะครับว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะครับว่า ปกติดีไหมถ้านอนแบบนี้นะครับ แบบนี้แสดงว่ายังดีอยู่นะครับยังดีอยู่ไปดูขี้เขาครับไปดูอึเขาว่า ยังไงนะครับ เราพบว่ากระต่ายนะครับเขาจะ อึเป็นที่เป็นทางนะครับเขาเคยอึตรงไหนก็จะอึตรงนั้นนะครับนี่ อันนี้คือตัว อึของตัวแม่นะครับตัวใหญ่นะครับ เขาก็จะมาถ่ายไว้ตรงนี้ตลอดครับ เดี๋ยวพอ มันเยอะเดี๋ยวเราก็จะเก็บออกไปจากพื้นที่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเกิดเป็นเชื้อโรคอะไรอีกนะครับมันเริ่มเป็นราแล้วนะครับ คือกรงเรากว้างครับ มันก็เลย มีที่ให้เขาวิ่งเล่น เยอะนะครับ กลางวันก็จะนอนแบบนี้นะครับส่วนกลางคืนถึงแม้ฝนจะตกนะครับเขาก็จะออกมาหากินบ้างนะครับ ตัวไม่เปียกนะครับน้ำจะไหลผ่านตัวไปนะครับไม่เปียกแต่ก็จะ เป็นสีขาวก็จะ เลอะหน่อยนะครับ เราก็จะให้เขาอยู่แบบนี้นะครับ เพราะว่ากรงเรายังไม่พอนะครับเดี๋ยวต้องเร่งทำกรงเพิ่ม นะฮะ กรงเราก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จะแยกไปอีกทางโน้นอีกนะครับ กำลังเร่งทำนะครับ มีคนถามว่ากระต่ายเลี้ยงยากไหมนะครับ ก็ ไม่ยากนะครับปกติผมเป็นคนที่ไม่ชอบเลี้ยงสัตว์นะครับไม่ว่าจะเป็น หมูหมากาไก่นะครับอะไรต่างๆที่เป็นสัตว์มีชีวิตผมไม่ชอบเลี้ยงนะครับ แต่มัน มาเลี้ยงกระต่ายได้ไงไม่รู้นะครับนี่ <laughs> ก็ถือว่าง่ายนะครับเพราะว่าเขาไม่ส่งเสียงดังนะครับเขาไม่ส่งเสียงดังแล้วก็ คือเขาก็ ไม่เหม็นนะครับ ไม่เหม็น อันนี้เป็นนี่ อันนี้เป็นเขาว่าเป็นลูกผสมนะครับ เป็นผสมไทย ลายป่านะครับ สวยตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับ ผู้ แล้วก็ให้เขาอยู่แบบนี้ครับทุกๆเช้าก็จะมาตรวจสอบอึเขานะครับนี่อันนี้คือ ตัวแม่นะครับดำภูพาน นะครับแม่พันธุ์หลักของเรานะครับเหลืออยู่ตัวเดียว ส่วนพ่อพันธุ์ก็เหลืออยู่ตัวเดียวเหมือนกันนะครับนี่ตัวนี้ ดำภูพานนะครับ ก็วันนี้ อึปกตินะครับเดี๋ยวก็จะมาทำความสะอาดตรงนี้นะครับ <coughs> เราเลี้ยงแบบ ง่ายๆนะครับไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายนะครับ ใช้วัสดุเท่าที่มีนะครับนี่ ก็ประมาณนี้ครับยังไม่เสร็จ คลิปนี้ก็ มาอัปเดตให้ดูครับว่า ของเราไปถึงไหนนะครับ ยังไม่จัดว่าเป็นฟาร์มนะครับ ยังเป็นผู้เลี้ยงอยู่ครับยังไม่ถือว่าเป็นฟาร์ม ต้องเรียนรู้อีกเยอะนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับ FC พี่น้องที่ติดตามกระต่ายดำภูพานนะครับ ตัวนี้นะครับ กรงนี้มันจะดื้อหน่อยนะครับนี่ เพราะมันได้กลิ่นของตัวเมียนะครับตัวนี้ นี่ ก็จะคุยคุยเขี่ยๆนะครับมันได้กลิ่นของตัวเมียเนี่ย ตัวเมียอยู่ฝั่งโน้นนะครับ พยายามเหลือเกิน กัด ไปทั่วไปหมดนะครับ ก็กำลังเป็นหนุ่มนะครับกำลังเป็นหนุ่ม เอา ขอคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับอัปเดตให้ดูครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับ